จริงอยากจะเป็นสถาปนิก ตั้งแต่เด็กๆเลย พี่เป็นคนที่รู้จักตัวเองเร็วอะ ประมาณป.4 นะ เร็วว่าป.4 อยากเป็นสถาปนิกละ คือมันเริ่มจากการที่แบบว่าเราไปเห็น โมเดล บ้านเวลาเราเดินห้าง มันมีโมเดลห้างต่างๆใช่ป่ะที่แบบโมเดลแบบบ้านที่เขาแบบบ้านจัดสรรที่เขาทำอะไรเงี้ยพี่ก็ชอบไปดูว่าเอ้ยเขาเก่งจังทำไมเขาย่อบ้านแบบหลังเบ้อเร่อเลยอยู่แบบแค่นี้ได้อะไรเงี้ย ก็เลยแบบเฮ้ย แล้วก็ไปถามแม่ว่าแบบแม่อาชีพที่เขาทำเงี้ยเขาเรียกว่าอาชีพอะไรหรอ อยากจะทำบ้างอะไรเงี้ยบอกแม่บอกอ๋อเขาเรียกว่าสถาปนิกเรื่องออกแบบอะไรเงี้ยแล้วก็ปฏิญาณตัวเองว่าเฮ้ยโตขึ้นเราจะเป็นสถาปนิกเราจะออกแบบบ้านบ้างม.5 เทอม2มัน realize ว่าตัวเองวาดตีบไม่ได้ ไม่เก่งพี่เป็นคนวาดรูปไม่เก่ง แต่ก็ไปเรียนนะไปเรียนให้มันวาดได้ขึ้นบ้างแต่ว่าตัวพี่เองจะไม่ถนัดเรื่องของการวาดตีบอะไรเงี้ยจะมีปัญหาอะไรเงี้ยก็เลยแบบ แล้วก็ประกอบกับช่วงนั้นมันเป็นช่วงที่เราไปเจอสิ่งใหม่ๆบางอย่างแหละคือเวลาเปลี่ยน ความคิดเปลี่ยนสถานภาพเปลี่ยนโลกเปลี่ยนทุกอย่างเปลี่ยน ก็เลยไปเห็นบางสิ่งบางอย่างที่เฮ้ยน่าสนใจจังเลยก็คือ เรื่องของ product design มันจะมีแบบมันเป็นช่วงแบบยุคแบบดิจิตอลแล้วแหละมันมี gadget มันมีอะไรเพิ่มขึ้นมาแล้วเราก็สนใจแบบเฮ้ยมันเท่จังเลยทำไมมันดีไซน์สิ่งพวกนี้เหลือแค่ตรงนี้เองอะไรเงี้ยแล้วเป็นช่วงที่พี่สนใจเรื่องกล้องด้วยเริ่มจะอยากถ่ายรูปอะไรเงี้ย ก็เลย โอเคงั้น ดูว่าถาปัตย์อาจจะไม่เหมาะ ก็คือไอ tech อาจจะไม่เหมาะ architecture อาจจะไม่เหมาะก็เลยแบบ ก็เลยคุยกับพี่ที่เขาเรียกว่าอะไรอะที่สอนติว ตอนถาปัตย์เขาก็บอกว่าเออทำไมไม่เรียน ID ล่ะ ID น่าจะเหมาะนะอย่างเงี้ยพอเขาก็เห็นเราวาดทำนู่นทำนี่เนี่ยเราก็เลยเอองั้นเราเรียน ID ดีกว่า เพราะว่าเราจะจบม.6 แล้วแล้วแบบเฮ้ยยังไม่รู้เพื่อนเลยอะ สมัยนั้นมันแบบดิจิตอลเพิ่งเริ่มต้นไม่นานอะแบบกล้องดิจิตอลแบบตัวเล็กๆ Sony Cyber-shot ช่วงยุคแรกเลยนะแบบโหโคตรเท่เลย Cyber-shot ตัวนิดเดียวแม่งถ่ายรูปได้เจ๋งชิบหาย ก็เลยแบบเฮ้ย อยากถ่ายรูปแล้วก็เลยไปเดินดูร้านกล้องอะไรเงี้ยบ้างดูแต่ว่าถ่ายรูปไม่เป็นนะ ตอนนั้นไม่คิดอะไรเลยไม่คิดว่าการถ่ายรูปคืออะไรคิดว่าการถ่ายรูปคือเหมือนกับ กดชัตเตอร์ก็ได้ภาพก็จบอะไรเงี้ย แล้วก็พอจบม.6 ปุ๊บก็ได้กล้องตัวแรกในชีวิต ก็ Canon ตัวหนึ่งได้กล้อง Canon ตัวหนึ่งแล้วก็ซื้อแล้วก็แบบก็ได้สว่างเล็กๆก็คือมันก่อนจบแป๊บนึงอ่ะเราได้กล้องก็มีรูปมีกล้องถ่ายรูปกับเพื่อนตอนจบแป๊บนึงอะไรเงี้ยสักเดือนหนึ่งเลยก่อนจบ แต่ว่าก็มารู้สึกตัวก็คือว่าเฮ้ยทำไมเราถ่ายรูปห่วยยังไงวะ เพราะว่าแบบไม่เรียนถ่ายรูปมาก่อนไม่รู้ว่าการถ่ายรูปมันคืออะไรคิดแค่ว่าเฮ้ยมันคงเปิด กล้องแล้วก็กดชัตเตอร์อะไรเงี้ยแต่จริงๆมันมีองค์ประกอบอะไรต่างๆเยอะก็เลยเริ่มไปเรียน เริ่มไปศึกษา ในอินเทอร์เน็ตบ้างที่นู่นที่นี่บ้างอะไรเงี้ยแล้วก็เลยเริ่มดูว่าเฮ้ยการถ่ายรูปจะถ่ายรูปยังไงให้ถ่ายรูปเป็นอะไรเงี้ย ไปเรียนรู้เรื่องแบบเฮ้ย เราจะมีเขาเรียกว่าสมุดเล่มนึงที่จดว่าเฮ้ยอยากถ่ายอันนี้เป็นทำยังไงดีแต่ก่อนตอนสมัย ตอนช่วงนั้นก็แบบเฮ้ยอยากถ่ายรถเป็นเส้นๆอะทำยังไงอะตั้งขาตั้งกล้องก็แบบเฮ้ยเปิดชัตเตอร์นานๆ F แคบๆอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแล้วอยากถ่ายอันนี้ได้อันนี้แล้วก็แบบเหมือนกับมันเป็นช่วงการ explore ทางด้านความคิดเกี่ยวกับการถ่ายภาพอะไรเงี้ยแล้วเราก็ไปดูรูปเฮ้ยทำไมเขาถ่ายพลุสวยจังเลยทำไมเขาถ่ายนี่สวยจังเลย ทำไมเขาถ่ายน้ำตกเป็นสายได้อะไรเงี้ยเราก็เริ่มสนุกแล้วแล้วก็แบบทำนู่นทำนี่ไปเรื่อยๆ ก็เลย สนุกกับมันมาก แต่ว่าก็เรียนไปด้วยนะ <laughs> ก็ยังอยากเป็นสถาปนิกอยู่อะไรเงี้ยยังอยากเป็นดีไซเนอร์อยู่ แล้วก็พอแบบประมาณปีสอง ก็ ค่อนข้างจะ เริ่มทำงานมากขึ้นเพราะว่าอะไรเพราะว่าพอเราทำงานบ้างใช่ป่ะตอนปีหนึ่งใช่ป่ะ งานมันก็บอกต่อเฮ้ย ลอง เนี่ยคนนี้สิเอาคนนี้ถ่ายสิอะไรเงี้ยก็บอกต่อบอกต่อเราก็เริ่มมีงานมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น ปีสองก็จะแบบเริ่มแบบเฮ้ย ก็ดีเนอะแบบไปถ่ายรูปด้วยสนุกด้วยได้เงินด้วย ก็เริ่มแบบ enjoy มากขึ้นอะไรเงี้ย มันก่อตัวขึ้นมาแล้วแหละมันก่อตัวขึ้นมาประมาณปีหนึ่งเทอม2แล้ว เพราะว่าสถาปัตย์มันหนักเหลือเกิน มันแบบ การเรียนสถาปัตย์มันค่อนข้างจะ เรารู้สึกแล้วว่าแบบเฮ้ย ทำไมมันหนักอย่างนี้อะไรเงี้ยเราทำงานเราเหมือนกับว่าเรียนแบบ คือพี่เป็นคนไม่เก่งสเก็ตไม่เก่งเรื่องของการ เขาเรียกว่าออกแบบเลยแต่ว่าพี่อยากเรียนใจมันชอบอะเหมือนกับเราบางครั้งเราชอบอันนี้แต่เราแบบเราไม่ได้เก่งกับมันเท่าไหร่อะไรเงี้ยเมื่อเทียบกับเพื่อนๆในคลาสที่เขาแบบโหสเก็ตมาแบบเทพๆวาดรูปกันแบบโห แบบ โคตรเทพอะไรเงี้ยเราก็แบบเฮ้ยหรือว่าเราจะไม่เหมาะกับมันวะแต่สิ่งหนึ่งแต่ว่าตอนนั้นเรา realize ว่าสิ่งหนึ่งที่เราทำแล้วดีอ่ะมันคือการถ่ายรูปเราถ่ายรูปได้ดีกว่าคนอื่นในคลาสอะไรเงี้ย ก็เลยเกิดคำถามว่าเฮ้ยหรือเราเป็นหรือเราจะ ซิ่วดีวะไปเรียน photo ดีหรือเปล่าอะไรเงี้ยแล้วเพื่อนพี่ก็เรียน photo อยู่รังสิต แม่งมากอกหูทุกวันเลย เฮ้ยโอ๊ยมึงย้ายเลยเชื่อกูเนี่ยเดี๋ยวกู drop เรียนรอเลยพร้อมมึงเลยเนี่ยอย่างนั้นเลยเพื่อนพี่แม่งบอกว่าเดี๋ยวกู drop เรียนพร้อมมึงอะอะไรเงี้ยพี่ก็แบบเฮ้ยแม่แต่ว่าใจมันก็ยังชอบสถาปัตย์อยู่เงี้ยแล้วก็สนุกกับมันเลยแต่ว่ามันก็เกิดความแบบรู้สึกเล็กๆว่าเฮ้ยหรือว่าเราควรจะไปเรียนเนี่ยแต่ว่าสุดท้ายพี่ก็ไม่ได้ไป จบมาพี่ทำงานเลยพี่ทำงานตั้งแต่ปี3พี่เรียน5ปีใช่ปะสถาปัตย์ปี3ถึงปี5ทำงานหนักมากเลยปี5พี่เปิดบริษัทแล้ว ตอนนั้น ปี5เปิดบริษัทเลยเปรี้ยวมากบริษัทไม่ใช่บริษัทนี้นะบริษัท ที่แรก
เป็น house เหรอ
เป็นเหมือนกับเป็นแบบ graphic house แบบแล้วก็บวก production บวก photo production อะไรเงี้ย แล้วก็เลยแบบเฮ้ยเราก็เปรี้ยวมากเปิดบริษัทฝึกงานกับบริษัทตัวเอง ก็ทำงานแล้วก็แบบรู้สึกว่างานออฟฟิศงานบริษัทไม่ใช่อะไรเงี้ย เราก็เลยไปบอก partner ว่าเราอาจจะขอลาออกนะขอถอนหุ้นอะไรเงี้ย ขอไปเป็นฟรีแลนซ์เหมือนเดิมดีกว่าอะไรเงี้ย ก็ปรากฏโอเคเขาก็โอเค พอพี่เรียนจบปุ๊บพี่ก็ลาออกมาฟรีแลนซ์ต่อ Thesis มันเป็นช่วงที่เจอคนเยอะเพราะว่าพี่ทำโปรเจกต์แล้วพี่ต้องไปทำ research ไปขอข้อมูลไปทำนู่นทำนี่เยอะใช่ปะ มันก็เป็นช่วงที่เราเจอคนเยอะแล้วทุกๆคนที่เราเจอก็คือคนที่รู้จักพี่อยู่แล้วเขาก็บอกว่าเฮ้ย ทำไม เรียนจบแล้วไม่ไปเรียนเมืองนอกต่อล่ะอะไรเงี้ย ก็จาก1คนพูด2คนพูด3คนพูด จนแบบแทบจะทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันอะไรเงี้ย เราก็รู้สึกว่าเฮ้ย มันมีอะไรหรือเปล่าอะไรเงี้ยทำไมมันต้องมีเหตุผลบางอย่าง ที่ทำให้คน เกือบทุกคนเนี่ย พูดเหมือนกันว่า ไปเรียนเมืองนอกเถอะ มีวันนึงพี่เลยถามกลับกับคนที่บอกพี่ว่า พี่ทำไมพี่อย่างนั้นผมไปเรียนเมืองนอกเหรออะไรเงี้ย เขาบอกว่าเออเฮ้ย เราน่าจะไปได้ดีเมืองนอกเมืองนอกจะเปิดมุมมองอะไรหลายๆอย่างให้เราอะไรเงี้ย เมืองนอกจะทำให้เรามีทัศนคติที่เปลี่ยนไปแล้วก็ทำให้ยกระดับมาตรฐานงานให้มันดีขึ้นอะไรเงี้ย เขาบอกว่าตอนนี้คุณอยู่เท่านี้คุณทำงานเท่านี้คุณโอเคแล้วอ่ะ เออ คุณควรจะไปพัฒนาตัวเองให้มากกว่านี้อีกที่เมืองนอกอะไรเงี้ย แล้วก็เข้าสู่ปีแห่งการ ทรหด ปีแห่งการเป็นเขาเรียกว่าเป็นจับฉ่ายทำทุกอย่างที่ทำได้เพื่อหาเงินไปเรียนเมืองนอก ช่วงนั้นเป็นช่วงที่แบบ คือเราจบสถาปัตย์มาเนี่ยเราก็ทำกราฟิกได้ เราก็ทำ branding ได้ทำ consult ทำทุกอย่างได้ทำได้หลายๆอย่างเพราะฉะนั้นช่วงนั้นเป็นช่วงแบบไม่เกี่ยงงานเลย ใครจ้างอะไรทำทุกอย่าง ทำหมด ทำแบบตั้งแต่ออกแบบ ทำ consult ถ่ายรูป คิดทำเป็นแบบครีเอทีฟทุกอย่างทำทุกอย่างเลยเพื่อเก็บเงินอะไรเงี้ย ซึ่งเป็นช่วงที่ค่อนข้างจะโหดร้ายกับชีวิตเพราะทำงานทุกวันทั้งปี365วันทำงานหยุดอยู่7วันคือสงกรานต์ทำได้เลย ที่เหลือไม่หยุดเลยเสาร์ที่ทำงานทุกวัน ประมาณปีครึ่ง พี่เริ่มต้นประมาณตอน เก็บเงินประมาณตอนประมาณ22กว่าๆประมาณแล้ว24พี่ได้ 1.2 ล้าน พี่ก็ ดำเนินเลือกทุกอย่างเลย หาที่เรียนพี่ก็เลือกเองเลือกที่เนี้ยเรียนที่เนี้ยเรียนอันนี้ทำอย่างนี้อะไรเงี้ยก็วางแผน หลังจากเก็บเงินได้เต็มก้อนแล้วก็อีกแป๊บนึงก็ไปละ ก็ไปเลย ไปตายเอาดาบหน้าทั้งที่ไม่รู้ว่าประเทศนึงมันมีอะไรให้เราเผชิญบ้างหรือเปล่าอะไรเงี้ย ลงเครื่องบินวันแรกก็บอกตัวเองว่า เรามาที่นี่เพื่อมาถ่ายรูป ไม่ใช่มาล้างจานหรือเสิร์ฟ เพราะฉะนั้นพี่จะไม่ทำอะไรที่ไม่ใช่ถ่ายรูป คือเปรี้ยวมากอะ มาพร้อมพลังบางอย่างเพราะว่าเรา มันก็ภูมิใจเล็กๆแหละอายุ24หาเงินได้ 1.2 ล้านตอนอายุ24มันก็โอเคนะมันก็เป็นความภูมิใจเล็กๆแล้วก็แบบเฮ้ยโอเค เราจะ มาถ่ายรูปนะ ก่อนไปก็ research ว่าแบบเฮ้ยช่างภาพที่นึงเขาเป็นยังไงกันบ้างเงี้ย เราก็คิดเราก็เป็นอาชีพนะเว้ยเราก็ ไม่ขี้เหร่หรอกไปก็มีงานทำหรอวะ ปรากฏตายหาไม่ใช่สิ่งที่คิดมาเลย โลกที่นู่นไม่ใช่ที่นี่ มันคนละโลกกันมันคนละสังคม มันคนละวัฒนธรรมมันคนละ ไลฟ์สไตล์เพราะฉะนั้นทุกอย่างมัน แตกต่างกันออกไปอย่างชัดเจนอะไรเงี้ย ก็ มีเงินไปจริงๆแล้วเหลือเงินไปอยู่ประมาณแค่แบบ300,000เองในการอยู่ให้ได้1 ปี ซึ่ง300,000นะถ้าเกิดจ่ายค่าบ้านค่าเช่าบ้านแล้วอะก็หมดแล้วอะเอาจริงๆอะ เข้าใจปะ คือมัน เราก็เฮ้ยไม่ได้วะ ต้องหางานทำให้ได้ก็อะไรประหยัดได้ก็ประหยัดที่สุด กินมาม่าไปก่อน <laughs> อะไรที่แบบ ใช้จ่ายให้ได้น้อยที่สุดอะเราจะกินข้าวที่บ้านนะเราจะไม่ออกไปข้างนอกเราจะแบบประหยัดเงินทำนู่นทำนี่แบบไม่ซื้อของฟุ่มเฟือยอะไรเงี้ย จะอยู่ให้ได้ก่อนด้วยตัวเองก่อนอะไรเงี้ย มีหลายครั้งด้วย แบบเป็นหลายสิบครั้งอะ เพราะว่า มันเจออะไรมันเจอเขาจะช็อกก่อนเลย เขาไม่คุยกับเราอะเราเป็นหัวดำอะ คนอังกฤษมัน แยกชนชั้นอยู่แล้วอะเราเป็นคนประหลาดของประเทศเขาอะ คนก็ไม่ค่อยคุยเพื่อน เทอมแรกพี่ไม่มีเพื่อนเลย พี่มีเพื่อนสองคนคือคนมาเลกับคน บาเบโดส คนดำ ในคลาสอยู่กัน3 คน เป็นเพื่อนกัน3 คนฝรั่งไม่คุยกับเรา ไม่มีเพื่อนอ่ะ แล้วก็แบบเฮ้ยช่างมันเว้ยเราจะตั้งใจทำงานอะไรเงี้ย มันก็มีแบบจุดหลายๆจุดที่แบบเฮ้ยเราเหนื่อยมากเลยว่ะเรางานก็ไม่มีเงินเราก็มีน้อยอะไรเงี้ยทำอะไรก็ทำได้ไม่เยอะอะไรเงี้ย ได้แต่แบบ เฮ้ยไม่ได้ได้แต่แบบว่ามองว่าเฮ้ยไม่ได้นะเราต้องแบบตั้งใจทำให้มันดีที่สุดอะไรเงี้ยตั้งใจเรียนให้ได้แบบ ให้ได้ดีๆตั้งใจทำงานให้ได้แบบตั้งใจทำงานให้ได้แบบให้ได้งานไวๆแบบสร้างผลงานใหม่ๆเพื่อจะเอาไปยื่น port ให้ได้งานไวๆตั้งใจ เขาเรียกว่าใช้ชีวิตให้ได้ทุกนาทีให้คุ้มค่าที่นู่นเพราะเราไม่รู้ว่าจะกลับเมื่อไหร่อะไรเงี้ย ก็เลยแบบ จุดท้อมันก็เยอะมากเพราะว่าเราแบบหางานทุกวันแล้วก็ไม่มีงานสักวันอะไรเงี้ย คิดดูนะว่า คนคนหนึ่งทำงานปีก่อน อยู่ที่300กี่วันนะ358 วัน เพราะอยู่แค่7 วัน 358 วันกลับมาอีกปีกลับหลังจากนั้นน่ะอีก8 เดือนไม่มีงานทำสักวัน มีวันหนึ่งคือแบบไม่เหลือเงินแล้วอะ เหลือที่7เหลืออยู่ประมาณเหลืออยู่9 ปอนด์ แล้วแบบไม่มีเงินแล้วอะ ไม่ไหวแล้วอะ ร้องไห้แล้วอะ คือชีวิตไม่เหมือนที่คิดไว้อะ เดินเข้าไปร้านอาหารไทยถามเขาว่าพี่รับเด็กล้างจานไหมครับ เออซึ่งแบบแล้วเรากลับมาบ้านเขาบอกว่าเออต้องส่ง CV มาแล้วกันอะไรเงี้ย แล้วก็เดินกลับบ้านแล้วรู้สึกว่าเออ เฮ้ยไม่ไหวแล้วว่ะ เราไม่อยากจะมีชีวิตแบบนี้ปะวะ เนี่ยเป็นช่างภาพปะวะอะไรเงี้ยแล้วก็กลับมาแล้วก็ท้อมาก แฟนพี่ก็บอกว่าเฮ้ยอย่าเพิ่งท้อดิ ลองสู้สักเดือนนึงดูเปล่าอะไรเงี้ย ตอนแรกคือแบบต้องไปทำงานแหละอะไรเงี้ย เขาบอกว่าเอออีกนิดนึงแล้วกันอะไรเงี้ยแบบเดี๋ยวแบบเดี๋ยวเรื่องค่าใช้จ่ายเนี่ยก็ประหยัดประหยัดเดี๋ยวเขาช่วยนิดหน่อยอะไรเงี้ย เราก็เออโอเคลองดูก็ได้อะไรเงี้ย ปรากฏ เราก็ไม่ได้ไปล้างจาน ก็ทำ port อีกรอบนึงอ่ะฮึดอีกรอบนึงอ่ะสู้ตายเว้ย เอาให้ดูว่ามันจะรอดหรือเปล่าอะไรเงี้ย ปรากฏใครจะไปรู้ว่ารอดเฉยเลย พอได้งานทำ ตอนเดือนที่8อีกเดือนนึงได้งานทำจริงๆ ใช่ถ่ายภาพ
ถ่ายกับช่างภาพมืออาชีพ
ช่างภาพที่ใช่ที่นู่นเป็นช่างภาพ top 5 ของอังกฤษ คือพี่โชคดีด้วยแหละที่ได้คนนี้ด้วย คือได้ top 5 ด้วยแล้วก็แบบ เขาก็เมลกลับมาว่าฉันสนใจนะลองแบบเข้ามาคุยกันอะไรเงี้ยเอา port มาให้ฉันดูหน่อยอะไรเงี้ย พี่ก็ตื่นเต้นมากเลยวันที่เขาอีเมลกลับมาแล้วว่าเอ้ย เรา ดีใจอ่ะ มันรู้เลยว่าความพยายามเรามันแบบมันได้ผลอะไรเงี้ย บางคนที่แบบบางครั้งแบบว่าเฮ้ย ท้อเร็วอะไรเงี้ย พี่8 เดือนก็แบบเฮ้ยเราท้อแล้วอะเรานี่แล้วอะ แต่แบบพอวันที่เขาติดต่อกลับมาเราโคตรดีใจเลยเรารู้เลยว่าเฮ้ย สิ่งที่เราทำมันได้ผลนะ มันทำให้พี่กลับมาศรัทธาในความเชื่อของตัวเองอยู่ว่าเราทำได้อยู่อะไรเงี้ย และกลับมาพร้อมกับพลังที่แบบเฮ้ยแม่งไม่ คนที่มีเป้าหมายนั่นแปลว่าคนคนนั้นชัดเจนกับตัวเอง พี่เคยนั่งอยู่ในคลาสตอนปี 5สถาปัตย์ ชื่อคลาส Professional Practice เขาชอบเอาคนประสบความสำเร็จแล้วมาพูดในคลาสสร้างแรงบันดาลใจ มีวันหนึ่งอาจารย์ถามมาว่า โอเคทุกคนจบแล้วอยากทำอะไร คนนู้นก็บอกอยากทำงานบริษัทนี้บอกอยากทำนู่นอยากทำธุรกิจของตัวเอง คนนู้นอย่างนู้นคนนู้นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยพอถึงตาพี่พี่บอกว่าพี่อยากเป็นช่างภาพระดับโลก ทุกคนในห้องขำขำแบบจริงจังอะ บอกบ้าเหี้ยปัญญาอ่อนปะวะคิดอะไรของมึงเนี่ยอะไรเงี้ย ปรากฏมีคนหนึ่งที่ไม่ขำคือใครรู้ป่ะ อาจารย์พี่ไม่ขำ อาจารย์พี่ไม่ขำแต่พอทุกคนเงียบ อาจารย์พูดขึ้นมาว่า คุณรู้หรือเปล่าว่าในห้องเนี่ยโอ๊ตมีเป้าหมายชัดเจนที่สุด เพราะ โอ๊ตมีเป้าหมายไกลที่สุดดังนั้นแล้วโอ๊ตจะมีแรงผลักดันมากที่สุดที่จะถึงเป้าหมายนั้น นี่คือสิ่งที่มันแตกต่างระหว่างคนที่มีเป้าหมายแรงบันดาลใจกับคนที่ทำแรงบันดาลใจน้อย
แสดงว่าการที่เราจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งแค่ความชอบอย่างเดียวไม่ได้เราจะต้องเหมือนมีเป้าหมายให้ชัดเจนว่าเราจะต้องทำอย่างนั้น
มันไม่เสมอไปหรอกมันอยู่ที่ว่า อยู่ที่ตัวเรามากกว่าทุกอย่างมีเหตุมีผลเหมือนที่พี่บอก เราชอบอันเนี้ยเราทำให้เรามีความสุขนั่นคือความชอบ เราทำอันเนี้ยเพราะเราจะมีเป้าหมายแบบนี้นั่นคือเป้าหมายของเรา ไม่เหมือนกัน ถ้าเกิดใครที่สามารถจะเอาสองอันนี้เข้ามาด้วยกันได้ ทำนี้ชอบด้วยและมีเป้าหมายด้วยนั่นคือความสุขในชีวิต